อยู่บ้านก็อาร์ตได้กับคอร์สสีน้ำออนไลน์วิวทิวทัศน์ สำหรับมือใหม่ถึงวาดรูปไม่เป็นก็เรียนได้ มีทั้งหมด สิบ คลิปเพียง เก้าร้อยห้าสิบ บาท หากสนใจ inbox มาได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการอาร์ตละวาดนะคะ ภาพในวันนี้นะคะ เป็นภาพของทุ่งข้าวสาลีค่ะ โดยบรรยากาศนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศของช่วงพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราลงสีเหลืองทั่วท้องฟ้าก่อนนะคะ ตามด้วยสีส้มแล้วก็สีน้ำตาลค่ะ จะเป็นการไล่เฉดสีนะคะ แล้วก็ใช้พู่กันสะอาดนะคะ มาระบายส่วนด้านล่างค่ะ จะทำให้ท้องฟ้าส่วนด้านล่างนะคะ สว่างมากขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะเว้นเขาส่วนพระอาทิตย์ค่ะโดยการเว้นเขาส่วนพระอาทิตย์นะคะ ให้เราใช้พู่กันสะอาดค่ะ มาซับสีส่วนที่เป็นพระอาทิตย์ออกค่ะ ก็จะเป็นการเว้นเขาอีกวิธีหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำส่วนของก้อนเมฆกันค่ะ โดยเราจะใช้พู่กันสะอาดนะคะ แล้วก็เช็ดหมาดๆค่ะ มาป้ายส่วนที่เป็นก้อนเมฆนะคะ สีของก้อนเมฆนะคะ ก็จะอ่อนลงค่ะ จากนั้นค่ะใช้สีน้ำตาลนะคะ มาลงส่วนใต้ก้อนเมฆค่ะ ก็จะเป็นเงาของก้อนเมฆนะคะ จากนั้นค่ะเราจะมาลงส่วนบรรยากาศของด้านล่างกันนะคะ ลงเบสทุ่งข้าวสาลีด้วยสีเหลืองแล้วก็สีส้มค่ะ แล้วก็ลงเบสภูเขาที่อยู่ไกลตานะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาระบายหุ่นไล่กากันค่ะ โดยจะใช้เบสเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็มีฟางที่โผล่ออกมาเป็นสีน้ำตาลค่ะ เก็บเงาหุ่นไล่กาด้วยสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็ใช้หมวกสีน้ำตาลนะคะ โดยการเก็บเงานะคะ ก็สังเกตทิศทางของแสงค่ะเงาจะอยู่ตรงข้ามกับแสงเสมอนะคะ จากนั้นค่ะเราจะใช้สีเข้มค่ะ มาลงส่วนที่เป็นเนินเขาที่อยู่ด้านหน้าค่ะ เป็นส่วนที่ย้อนแสงนะคะ เราจึงใช้สีเข้มค่ะ จากนั้นค่ะเรามาระบายต้นไม้กันค่ะ โดยวิธีการทำต้นไม้นะคะ ให้เราขีดลำต้นขึ้นมาแล้วก็แตกกิ่งออกไปค่ะ จากนั้นมาระบายส่วนที่เป็นพุ่มนะคะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งค่ะ เหมือนกันเลยค่ะจากนั้นนะคะเรามาเก็บเงาของหุ่นไล่กาเพิ่มเติมกันค่ะ โดยใช้สีน้ำตาลนะคะ ค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะมาลงส่วนของทุ่งข้าวสาลีกันนะคะ โดยจะใช้สีที่อ่อนสุดค่ะ ก็คือสีเหลืองนะคะ มาทำเป็นเส้นๆแนวตั้งนะคะ โดยวิธีการนะคะ ให้นำปลายพู่กันค่ะ มาแปะแปะแปะไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะกลายเป็น texture ของทุ่งข้าวสาลีค่ะ จิ้มสีส้มนะคะ แล้วก็ใช้ปลายพู่กันค่ะ แปะแปะแปะไปบางส่วนนะคะ ใช้พู่กันเบอร์เล็กลงมานะคะ จิ้มสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็มาลง detail เล็กๆนะคะ สุดท้ายนะคะ ใช้พู่กันเบอร์เล็กค่ะ มาทำเป็นเส้นๆนะคะ จะเป็นส่วนของต้นข้าวสาลีที่อยู่ใกล้ตาค่ะ ทุ่งข้าวสาลีของเราก็จะมีหลากหลาย texture นะคะ จะทำให้ดูมีชีวิตชีวาค่ะ จากนั้นค่ะมาเก็บรายละเอียดของงานกันค่ะ จะใช้สีที่เข้มขึ้นมานะคะ มาลงทับเนินเขาค่ะ แล้วก็มาเก็บ detail เล็กๆนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับบรรยากาศของทุ่งข้าวสาลีค่ะ โดยโทนสีในวันนี้นะคะ ก็เป็นสีโทนอุ่นค่ะ ท้องฟ้าค่ะก็จะเป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังตกดินค่ะ หากใครสนใจลงเรียนออนไลน์นะคะ สามารถ inbox มาที่เพจอาร์ตละวาดได้ค่ะ มีถึง สิบ คลิปนะคะ เพียง เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คนที่วาดไม่เป็นก็เรียนได้นะคะ เข้ามาในเพจที่ลิงก์ใต้คลิปเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ